ชาวบ้านหาปลาได้มีการเหยียบกับระเบิดที่คนร้ายแอบลอบวางเอาไว้ที่บริเวณสะพานรถไฟบ้านน้ำเค็มตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาห่างจากจุดปะทะราว สี่ถึงห้า กิโลเมตรบาดเจ็บสาหัสขาขวาขาดเกือบถึงหัวเข่าแล้วก็แขนขวาเป็นแผลเวอะหวะลองไปติดตามกันนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วครับมาติดตามความคืบหน้าความสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดสงขลานะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบระดับปฏิบัติการซึ่งเป็นกลุ่มของนายจิรศักดิ์เพ็งล้อ ที่บริเวณโรงเรียนตาดีกานุรุลอิมานและมัสยิดโคกเค็ดพื้นที่หมู่หกบ้านท่าชะมวงตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาโดยทำการวิสามัญไปสามศพ และจับได้หนึ่งคนคือนายจิรศักดิ์เพ็งล้อเมื่อช่วงเย็นของวันดังกล่าวนะครับและมีรายงานนะครับว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับของวันเดียวกันก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่บริเวณสะพานรถไฟบ้านน้ำเค็มหมู่เก้าตำบลบ้านนาอำเภอจะนะซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุปะทะเมื่อในตอนช่วงเช้าราว สี่ถึงห้า กิโลเมตรใกล้ๆกันเลยนะครับ โดยจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับก็ได้พบว่าผู้ที่รับบาดเจ็บนั้นเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านดังกล่าวชื่อนายสุทธิศักดิ์หมีนเสนอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับนี่ตามแผนที่ตรงนี้เลยซึ่งช่วงเกิดเหตุก็ได้ออกไปหาปลาแต่ดันไปเหยียบกับระเบิดที่คนร้ายลอบนำมาวางเอาไว้นะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะขาขวาขาดไปจนเกือบถึงเข่าแล้วก็แขนขวาเป็นแผลเวอะหวะ แล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ช่วยกันอุ้มตัวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปส่งที่โรงพยาบาลจะนะเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตเป็นการด่วนแล้วนะครับ ในขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่ทันทีเพื่อที่จะรอ อี โอ ดี ตรวจสอบอย่างละเอียดเนื่องจากเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีทั้งช่วงระหว่างทางและในจุดเกิดเหตุซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกับระเบิดหรือระเบิดแสวงเครื่องลอบวางเอาไว้อีกหรือไม่แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นการตอบโต้แบบฉับพลันหลังจากที่กลุ่มแนวร่วมถูกปิดล้อมแล้วก็เกิดการปะทะจนถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญ เข้าจับกุมตัวได้นั่นเองนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่วิสามัญแล้วก็มีการจับกุมตัวได้หนึ่งคนนั่นเองนะครับวิสามัญไปสามคนก็เรียกได้ว่าได้มีการเคลื่อนไหวนะครับของกลุ่มก่อความไม่สงบนั่นเองนะครับแล้วก็เดือดร้อนมาจนถึงชาวบ้านโอ้โหเห็นแล้วก็อดที่จะตกอกตกใจเสียไม่ได้นะครับก็ขอความร่วมมือในส่วนของนะผู้บริหารบ้านเมืองก็ช่วยเอาใจใส่ดูแลสงสารชาวบ้านตาดำๆนะครับที่ต้องทำมาหากินแต่แล้วก็ไปเหยียบกับระเบิดในช่วงเวลาขณะนั้นพอดีด้วยนะครับเอาละครับก็เป็นข่าวที่ น่าติดตามทีเดียวนะครับสำหรับ Happy Friday ของเราซึ่งก็เรียกได้ว่า happy กับการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ว่าหนักพอสมควรสำหรับการที่จะติดตามในส่วนของสถานการณ์ที่ดำเนินไปของจังหวัดสงขลาบ้านเรานะครับ